เงินพันนั่งไปไหน
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้ก็มารับสับปะรดนะคะของคุณแม่หงนะคะและคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่ได้คะแนนมานะคะนี่ก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบช่องนะคะห้าสิบเชือกนะคะนี่นะคะ เลี้ยงไอติมนะคะของ คุณแม่คุณแม่ท่านใดคุณแม่นิเลี้ยงไอติมใช่ไหม
แม่นี่แม่นี่แม่นี่พี่เจ
อ่าของค่ะของคุณแม่นิจ้าของคุณแม่นิ
แม่นกเล็กบอกควานอุ้ย
ถ่ายคลิปซื่อๆให้ถ่ายคลิปซื่อๆนี่นะคะของคุณแม่
ลูกสาวน่ารักนะควานอุ้ยนี่ควานอุ้ยวันนี้ก็เยิ้มเยิ้มนะคะ
นี่นะคะมีหลายช่องหลายเชือกนะคะแม่แม่ค่ะ
ตาเยิ้มผิดปกติเลยวันนี้
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สงสัยจะมีอิ่มบุญใช่ไหมควาน แต่ได้สับปะรดด้วยได้กินไอติมอุ้ยควานอุ้ยนี่ได้เปรียบเขานะนี่
นี่นะคะ นี่ เลี้ยงไอติมนะคะ
น้องปูก็มา
นี่เนอะ
ไหนหวัดดีคุณแม่หรือยังลูก อืม มาโสมาสี มาซีนู่นได้กินตั้งสี่อู้ดูทำปลาใส่คุณแม่ด้วยอู้น่ารักน่ารักอู้เล็บอีก
นี่นะคะ
ร้านปูคำแก้วเนี่ย โอ้ร้านปูคำแก้วก็มา ไม่ยอมนะคะ
นี่ไอติมนะคะของคุณแม่นินะคะเลี้ยงไอติมนะคะ นี่คุณยายก็ได้กับเขาด้วยนะคะ
จะได้กินไอติมไหมนะเว้ยในตาลิมตาลินมาสองรอบแล้ว
เดี๋ยวส่งไปทางนู้น <laughs> ห่วงแต่ตาลินเนาะ นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะคุณแม่หงนะคะและคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่มอบคะแนนให้พวกเราชาวช้างได้มีสับปะรดให้ น้องๆช้างคุณยายช้างได้อยู่ได้ทานนะคะ ก็กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ นี่นะคะ นี่ก็ลงเป็นกองเป็นกองนะคะนี่ก็หลายเชือกนะคะห้าสิบ ห้าสิบเชือกห้าสิบช่องนะคะ <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสร้อยเพชรเมื่อไรจะคลอด
ปีใหม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว จ้าก็ขอให้โชคดีตลอดปลอดภัย นี่นะคะ โอ้โห กองหนึ่งก็เยอะพอสมควรนะคะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณ อย่างสูงยิ่งเลยนะคะที่เมตตาพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ นี่นะคะสับรถคันหนึ่งนะคะก็ เยอะพอสมควรนะคะ นี่นะคะก็ลงใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นกองเป็นกองนะคะ นี่นะคะ แม่พรนวลจันทร์ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านที่ท่านให้ความเมตตาช่วยเหลือคุณยายนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ
โอมได้ไหม
อืม
หลักสูงหนองเดะได้
บบุญเราใส่จู
อะไรนะเนาะ
จูไหนฮะ
รักได้เออไหมไหน
ที่เดะได้กันกล่าวไอ้เปะหรือ
โอ้ยบ้านป้าเออเนี่ยนะเป็นป้า
นับตันเปะ
พ่อน้องไห้นี่
อืม
ง่อยหรือเปล่า
ชิมก็ออกมาไป
สามสิบ
เอ๊ะจริง นี่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบคุณอีกครั้งกราบขอบคุณคุณแม่หงนะคะและคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่เมตตาเข้ามานะคะ ที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ถ่ายคลิป นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจ ที่ให้ความรักความเมตตายายนวลจันทร์มาโดยตลอดนะคะ
มีกล้องไงยาย
ห้าสิบโบ นี่นะคะพนักงานลงลงสับปะรดนะคะก็ได้ ทานไอติมหวานๆนะคะของคุณคุณแม่นี้นะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นี้นะคะ ก็มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเช่นกันเช่นกัน อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งทั้งช้างนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปจบคลิปนี้ตรงนู้นนะคะ พ่อควานแม่ควานอยู่รวมกันนะคะ มาหลายช่องนะคะ หลายช่องเลย
จะเยอะบางทีแม่ก็จะช่วยก็ยังไงล่ะเนาะ ให้ก็เลยไปเออมาเจ็ดเจ้าก็เลยว่าไอ้ก็เลยดี
นี่นะคะบริเวณนี้ก็จะมีแต่ป่าหญ้านะคะ เพราะช้างจะมีอยู่สองโครงการนะคะทางสวนสัตว์และคชศึกษานะคะแม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตานะคะ อืมสับปะรดวันนี้ก็ของคุณแม่หงนะคะและหลายๆคุณแม่นะคะแม่ควานก็เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยพรใดอันประเสริฐก็ขอให้คุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะได้รับนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ